I know when everything is done.
สวัสดีครับ วันนี้ใครอยากได้ภาพโลโก้สวยๆนะครับ เพียงแค่คุณมี ChatGPT โฟร์ และปลั๊กอินด้วย Canva ภาพมันจะออกมาสวยขนาดไหน มาดูกันครับ อันดับแรกครับ เราก็ต้องมีปลั๊กอินเจ้า Canva ก่อนนะครับ นี่กดคลิกตามนี้เลยนะครับ ปลั๊กอิน แล้วก็เพิ่มติดตั้งด้วย Canva เข้าไปเลย พอได้แล้วนะครับ ผมก็พิมพ์ไปว่า Help me design water logo ก็คือผมจะให้เขาเนี่ยช่วยออกแบบโลโก้น้ำให้หน่อย ปุ๊บนะครับ พอได้แล้ว ก็จะได้ภาพโลโก้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ โอ้โห ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ละอันนี่ มีปลา น้ำต่างๆ เฮ้ยหยดน้ำก็มานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เพิ่มอีกล่ะ นี่ครับ ผมก็พิมพ์ไปอีกฮะ More please select water icon for me ทึบไหนดูซิอืม อันที่เหลือก็เจ๋งไม่แพ้กันนะครับ มีภูเขา น้ำ ใบไม้ก็มา เฮ้ย หรือว่าคนกับน้ำก็มานะฮะ โอ้โห ถือน้ำ แล้วถ้าเกิดว่าอยากแก้ไขล่ะ ก็ไม่ยากครับ ก็เข้าไปในลิงก์ได้เลยฮะ ที่เขามีให้ แล้วก็จะมีให้แก้แบบนี้แบบนี้ครับ เจ๋งมาก นี่และนี่ก็คือครับผลลัพธ์ของ ChatGPT บวกกับ Canva นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เอ ไอ ดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ช่อง Bestimove ครับ โอเคทุกคน แล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย
I know when everything is done.